นะครับก็ถึงบอกให้ในส่วนของเจ้าหน้าที่เขาได้ไปทำความเข้าใจกับน้องเขาไงครับ
อ่ะ ถ้างั้นผมถามเอาใหม่ผมดีลิทใหม่ผมถามง่ายๆเลยจะรับผิดชอบไงกับชีวิตน้องเบนครับ
ในส่วนของตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมได้ลงไปนะครับ ไปที่บ้านของน้องนะครับก็ไปเจอกับในส่วนของนะครับญาติพี่น้องนะครับในส่วนของ ทางผู้นำชุมชนทั้งท่านกำนันแล้วก็ในส่วนของผู้ใหญ่บ้านตลอดทั้งในส่วนของทางฝ่ายปกครองท่านปลัดอำเภอนะครับศูนย์ดำรงธรรมนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนภาพราชวิทยานะครับโรงเรียนในส่วนของ โรงเรียนอรัญญประเทศซึ่งถือว่านะครับในตรงนี้เราก็ได้พูดคุยหารือแล้วก็หาทางออกร่วมกันในประเด็นที่เราจะต้องดูแลเยียวยาน้องเขา ในเบื้องต้นก็เลยนะครับได้ฝากกับทางโรงเรียนว่าถ้าโรงเรียนมีตำแหน่งอัตราจ้างที่ว่าง นะครับ นั่นหมายถึงว่าใช้เงินนอกงบประมาณเงินบริจาคหรือเงินที่จะต้อง รายได้ทางศึกษาอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่จะสามารถที่จะเอามาดำเนินการในการจ้างนะครับน้องในเบื้องต้นก่อนตรงนี้ได้นะครับก็ให้ในส่วนของโรงเรียนนั้นนะครับได้ดูแลเยียวยา